สวัสดีครับอยู่ผม 9Pachara นะครับครับเนี่ยอยู่เกม Lineranger ครับครับวันนี้จะมาจะ อยู่กับซีรีส์ดอง ruby 7,000 ruby กันนะครับ อันนี้ผมจำไม่ได้แล้วอยู่ EP ที่เท่าไหร่นะครับ นี่เราก็จะมารับ ruby ครับตอนนี้เรามี ruby ที่ 5,840 ครับเนื่องจากตอนแรกเรามี 6,000 ครับผมไปสุ่มเกียร์นี่ครับเกียร์คอร์โบ รอบนี้ก็คือปืนตัวนี้ครับผมรู้ว่ามันเป็น bug ครับผมเลยไปสุ่ม 200 ก็เลยเหลือ 5,800 นะครับนี่ก็เราก็จะมาเอา ruby คืนกันนะครับ เนี่ยในของขวัญของผมนะครับก็จะมี 180 ruby ครับรับมาก่อนเลย ได้จากเขาวงกตนะครับเนี่ยขึ้นมา 6,000 แล้วครับ มาดูสะสมกันอีกสักครู่ครับว่าจะมี ruby เพิ่มอีกไหมนะ ดูกันว่า มีครับมีลองขอลองกดไปหน่อยไม่ใช่5 ruby แค่ตัวข้างหน้านะ นี่ก็โอเคครับ10 ruby โอ้โหถือว่าไม่เยอะเลยแล้วมาดูไฮไลท์ของเราครับที่ PVP กันนะครับมา จบโอ้โหลีกเพชร3เลยครับ ก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ครับมาเรามาลองดูซิว่ารีลีกมาแล้วจะเจอตัวอะไรบ้างเอาเจอครับฮากิมิจิครับ คอร์โบรอบที่แล้วดูเกียร์สักนิดนะครับ มาไหวชิว กับตัวนี้เปิดปิดนี่ไปก่อน แล้วก็จะมาเป็นเจ้าตัวอาบิโดครับส่วนคอร์โบรอบนี้ครับผมสุ่มกาชาไปที่เรียบร้อยแล้วเป็นไงก็ไปดูคลิปย้อนหลังคลิปดูนะครับเพราะว่าผมสุ่มไปที่เรียบร้อยแล้วก็ไม่ได้ตัวอะไรเลยส่วนคลิปใหม่ก็ จะทยอยลงกันมานะครับ ดูคลิปนี้ไปก่อนนะ นี่คือการดองรูบี้ที่จริงผมอยากเปิดกาชาในรอบนี้มากเลยครับเพราะว่า มีเกียร์โดแน่นอนถึง2ชิ้นแล้วครับแล้วอีกชิ้นเป็นธาตุแสงด้วยครับ เพื่อนๆคิดว่าผมควรเปิดเลยดีไหมแต่มันก็ยังไม่ถึงการันตีครับมันขาดอีก 1,000 รูบี้ เพื่อนๆว่าไงลองคอมเมนต์ใต้คลิปดูนะครับ อยากให้ตัดสินใจช่วยผมหน่อยว่าซีรีส์ดองบี้7,000 รูบี้ของเรานี่จะจบลงภายในคอร์โบนี้เลยไหมเพราะว่าผมเห็นแบบว่า เกียร์ของไทยากิครับออกง่ายมากเลยนะ ผมเห็นข้าเจ้าคนสุ่มแล้วแบบออกเยอะมากกับเกียร์จัดดาวครับ แต่ปืนนี่ไม่ค่อยเห็นเลยนะครับเนี่ย โอเคครับเราก็มาตี PVP ชิวๆนะครับ ในรอบรีลีกเพิ่งรีมาครับจากเพชร3ครับมาอยู่ ทอง2ใช่ไหมนะ ผมจำไม่ผิดนะตั้งอยู่ทอง2นะครับเนี่ย โอเคทอง2ถูกต้องครับอ๋อขึ้นมาทอง2ครับ มารออีกสักตาสิโอ้มีตัวบิน2ตัว มีตัวกันบินด้วย ไปชิวครับแล้วก็ไปเปลี่ยนจากอัลเบโดครับมาเป็นเจ้าตัวมนลดน้ำหนักนะครับ มนลดน้ำหนักของผมจะเป็นเวล140อยู่นะครับผมยังไม่ปั้น max เลย อยากได้ตัวที่มันดีกว่านี้แล้วก็ปั้นเป็น9ดาว max ทีเดียวเลยครับเพราะว่าผมมีกบ9ดาวอยู่มา โอ้มาถึงก็ลงแข็งไปเลย ใครอภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับพอดีผมเปิดโน้ตบุ๊กไว้ด้วยมันเลยมีเสียง การแจ้งเตือนมานิดหน่อย ข้างล่างเขายื้อครับ ให้ข้างบนตี แต่ผมมี ตัวกระบินเอาแต่พร้อมผมจะแทกครับพัดไว้ก่อน โอ้โหผมลืมพัดโอ้โหจบแล้วเมื่อกี้นึกว่าพายุเราเป็นพายุเขานะครับเมื่อกี้ โอ้โห ลืมดูเป็นเหตุสังเกตได้ สักครู่ครับปิดเสียงแป๊บนึงครับ โอเค การแจ้งเตือนก็เยอะเกินไปละ มาลองอีกตามาแก้มือใหม่หน่อยเจอตัวกบบินอีกแล้ว ทีมเขาก็ น่าจะสู้ไหวนะครับเนี่ยแต่ตัวเขาแม็กหลายตัวเลย สู้ไหวชิวครับไปลุยกัน คอมโบหยุด5วิของเรานะครับเป็นไทจินะครับยามาโมโตะ มิกุมินครับแล้วก็เจ้าตัวของลูเดียสไมกี้ก็ คอมโบเหมือนกันครับ จะไหวไหมเนี่ย ข้างล่างเขาตึงอยู่นะ แต่เรามีเจมเมอร์ครับสาบไปยังหวะนี้ สาบกันรัวๆมาก็พัดมาก่อนนี้ก็เข้าทางเลยโอ้น้ำแข็งมาด้วย โลไปเลยครับแล้วก็กดพัดไปเลยครับ อันนี้ครับใส่ลูกไฟเข้าไปด้วยเต็มที่ครับอัดหน้าป้อมเขาอย่างนี้ยังไงก็ไม่มีทางรอด นี่ เรียบร้อย นิ่งเลยครับฝั่งเขา ไปตัวมาหน้าป้อมก็โดนฝั่งเราเก็บกวาดเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับผม ชิวๆเลยตาที่2โอ้ยตาแรกผมตาที่2ผมพลาดมากเลยครับที่ผมไม่ได้ดู พลาดอย่างแรง <laughs> โอเค มาต่ออีกสักตาครับ ก่อนจะจากกันมาโอ้มีเกียรติแน่นอนด้วย โดนแน่นอนถึง2ตัวเลยนะ9ดาวแม็กด้วยนะ มาลองดูว่า บาร็อก9ดาวแม็กเราจะไหวกันไหมนะ จะถามเลยว่าตาเมจธาตุมือผมมีตัวอะไรมีแค่ตัวไว้ตัวเดียวครับ เจอเป็นเจมเมอร์มา เขามีหยุด5วิด้วยนะครับเป็นเจ้าตัวของลูเดียส ดูซิเขาจะไหวไหม สามนาทีนึง แข็งลงมาแล้วก็กดโล่ไปก่อนเลยครับเพราะเขาไม่มีตัวบิน ช่วงแรกผมก็ยังไม่เก็บคะแนนนะครับไอเทมก็ใช้ไปก่อน ถือว่าข้างล่างเราสู้ได้อยู่นะครับเนี่ย นี่เขาก็โดน ของเจมมืดเราครับดูแล้วเราไม่มีแต่ก็แม่นเหมือนกันนะ เขาพัดมาอย่างนี้ก็สวยสิครับเข้าทางผมแล้ว พัดคืนครับน้ำแข็งลงครับลูกไฟลงแล้วก็ ขีปนาวุธครับ เรียบร้อยครับโดนอัดนับป้อมแล้ว ดูซิว่าฝั่งเขาจะแก้ทางยังไง นี่เรียบร้อยครับแก้ไม่ได้เรียบร้อยแล้ว ชิวๆเลยครับตาทีนี้ PVP ต้นลีกมันต้องตึงกว่านี้นะผมว่า โอเค นี้เราก็เดินทางมาถึง 1,150 รูบี้กันแล้วนะครับ ก็เดินทางกันต่อไปเรื่อยครับ เพื่อ ถึงไม่ถึง 7,000 ครับนี่ ผมไม่น่าไปเปิดสุ่มเลย มีตั๋วกาชาดด้วย เดี๋ยวผมขอรับก่อนนะครับ สักครู่ เดี๋ยวผมรับของแป๊บหนึ่ง ผมโคโบเดือนนี้ผมอยากได้ตัวของไมกี้มากเลยนะครับ ผมอยากได้ตัว damage ทันนะโอ้ยเรามีตั๋วนี่ว่า5ใบ มาไหนเรามาลองเสี่ยงโชคกันดูหน่อยสิมี7อ๋อมี7ใบ เดี๋ยวผม แลกเพิ่มดีไหมเนี่ย ดูสิ โอ้แลกเพิ่มได้3ใบครับ ขอลอง ลุ้นหน่อยแล้วกันเผื่อมันออกในคลิปนี้ มา10ใบก็เสียวได้ ขอไมกี้หน่อยได้ไหมมันจิโร่ มาครับสุ่มกันเล่นๆครับ10ใบ เดี๋ยวอาจจะกลับมาสุ่มอีกทีนึงในตอนที่รอบวิ่งเสร็จนะครับ โอ้5ใบครับ เรียบร้อยมันจิโร่ออกมาแล้ว โอ้โห เป็นไงครับ ตัว5ใบอย่าดูถูกนะครับ ก็เสียวได้ มา อิสนะลองดูซิเอาเมื่อกี้5ใบได้มันจิโร่แล้วอาจจะได้อีกตัวหนึ่ง <laughs> โอ้โหดวงผมนี่น่าจะหมดแล้วมั้งเนี่ยสุ่มไปมันจิโร่ ฮ่าโอเคครับไม่ออกแต่ไม่เป็นไรครับ เราได้ไมกี้โอ้โหไมกี้ครับ เพิ่งบ่นเมื่อกี้ก็อยากได้มาแทนเจ้าตัวของ ตัวของอะไรนะนี่เจ้าตัวของอัลเบโดครับได้มาที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะไปหาเกียร์ใส่ให้มันดีๆนะครับ ใส่เป็น โอเคเกียร์ถือว่ามีพอมีครับนี่ พอมีใส่ให้มันอยู่นี่มีเกียร์อยู่ครับ หรือจะเปิดเกียร์กันดีเนี่ย6,000 รูบี้เนี่ย โอเคครับ ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับก็ เดินทางกันต่อกันดีกว่าครับกับ 7,000 รูบี้อีกแค่900 รูบี้เราก็ได้กันแล้วสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ